ถามตอบเข้าไทยวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 65 Test and Go ใหม่ลงทะเบียน Thailand Pass คนไทยและชาวต่างชาติ อันนี้คือการตอบคำถามจากวิดีโอครั้งที่แล้ว 11 กุมภาพันธ์ 65 หัวข้อเดียวกัน วันนี้มาดูกันนะครับว่าเพื่อนๆที่ถามมีปัญหาอะไรบ้าง เริ่มต้นก็จะมีคอมเมนต์ชมก่อนนะครับ เหมือนเดิม ทุกคลิปมีประโยชน์กับผมนะครับอันคนนี้เขาจะกลับหรือยัง <laughs> ชอบฟังมากเนื้อหาเดินทางท่องเที่ยวทำได้ไม่รู้จบ จริงๆ พวกเรามีคลิปที่เรียกว่าบันทึกการท่องเที่ยวของพวกเราดีกว่า ถ้ากดไปใน channel นะครับ ก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆเลย ทั้งกินทั้งหมายถึงในต่างประเทศนะทั้งกินทั้งเดินทางท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆ ซึ่งทำมาเกือบจะ6ปีแล้ว แล้วคงจะทำไปตลอด เพราะว่าพวกเราก็ชอบเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็ เป็นการเที่ยวที่ เป็นการบันทึกชีวิตมากกว่า ไม่ใช่ท่องเที่ยวแบบล้านลาหรืออะไรนะครับ ต่อนะ มีอัปเดตใหม่ตลอดไหนจะมีเรื่องวีซ่า เรื่องโควิด เรื่องประกัน เรื่องจองรถจองโรงแรม สามารถตีลึกลงรายละเอียดไปได้เป็นร้อยเรื่อง โอ้โห ออฟยังไม่ทันนึกเลยเนี่ย ยิ่งฟังยิ่งพบว่ามีเรื่องที่ผมยังไม่รู้อีกเยอะ จริงๆนะออฟก็นึกขึ้นได้ว่าสิ่งที่ออฟตั้งใจจะสื่อลึกๆ จริงๆก็คือการจัดการของคนจัดการประเทศของเรา ซึ่งการท่องเที่ยวเนี่ย หมายถึงว่าที่มีปัญหาต้องขอ Thailand Pass หรือว่ามีกฎเกณฑ์มากมายในการเข้าประเทศต่างๆ คืออยากจะสื่อทางอ้อมขนาดเรื่องที่สำคัญที่สุดของประเทศอย่างเรื่องการท่องเที่ยว ซึ่งสร้างรายได้เกือบ 20% ของรายได้ทั้งประเทศน่ะยังมีปัญหาพอจบจากเรื่องเข้าประเทศนี้ไปเนี่ยปัญหาเดิมมันก็แค่ปัญหาใหม่ที่โผล่ขึ้นมาในช่วงโควิด แต่ว่าก่อนโควิดเนี่ยโอ้มีอะไรเยอะแยะนะครับปัญหาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ย นะก็ซึ่งรายได้ส่วนที่มันมากที่สุด แล้วก็ควรจะใส่ใจกับมันที่สุดกลับกลายเป็นว่า ไม่ค่อยได้พัฒนาเน้นแต่จะขายโฆษณาเอาง่ายดี สถานที่เที่ยวไม่ปรับปรุง ปัญหาเยอะแยะใช่ไหมครับ นักท่องเที่ยวได้ยินข่าวตลอด โดนจี้โดนปล้น โดนฆ่า ล่าสุดก็มีอีกแคนาดานี้ใช่ไหมสารพัดหรือว่าเรื่องของการเดินทางที่โดนโกง ค่าแท็กซี่หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งขนาดประเทศท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกเนี่ยนะคือประเทศเราเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ยังจะมีปัญหาสารพัดนี่แหละขนาดรายได้ที่มันเยอะที่สุดหรือเป็นอันดับต้นๆเนี่ยยังไม่ใส่ใจฉะนั้นก็หมายความว่าปัญหาอื่นๆของประเทศเนี่ยมีอีกเยอะมาก ครับแต่ว่าของเราไม่ใช่ช่องการเมืองเราออฟก็ไม่ค่อยถนัดด้วยฉะนั้นออฟก็คือเหมือนบอกคนอื่นทางอ้อมเท่านั้นเอง ว่าขนาดเรื่องที่สำคัญที่สุดแล้วเราควรจะใส่ใจกับมันกลับกลายเป็นว่าตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วไม่ค่อยได้ใส่ใจไม่ค่อยพัฒนาอะไรทั้งสิ้นแค่โฆษณาขายเอาดึงดูดล่อลวงคนให้มา ง่ายดีคือไม่ได้หลอกนะแต่ว่าทำให้เขาอยากมาแล้วก็มาเจอกับอะไรที่นั่นแหละ อันนี้เริ่มตอบคำถามนะครับก็ Thailand Pass ตอนนี้ปรับปรุงเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะจริงๆก็ไม่อยากให้มีหรอกไม่ได้อยากให้มีต่อหรอก Thailand Pass แต่ว่าถ้ายังจะมีก็คือก็ควรจะให้มันสะดวกกว่านี้ อย่างที่คนนี้เขาบอกมาคือ Thailand Pass ตอนนี้มีการแก้ไขได้บ้างแล้วนะครับขึ้นอยู่กับเคสนะครับถ้าเราเอารหัส6หลักที่ได้หลังจากที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ยลองเอาไปเช็คสถานะดู ถ้าเพิ่งลงทะเบียนเสร็จใหม่ๆก็จะมีปุ่มแก้ไขเอกสารแก้ไขข้อมูลแต่ว่ามันจะยังคลิกไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเอกสารของเราผิดพลาดอะไรหรือเราได้ Thailand Pass ไปแล้วตอนนี้มีนะลองสังเกตดูในอีเมลดูนะคุณสามารถแก้ไขข้อมูลได้นะแต่ว่าจะเปลี่ยนข้อมูลอะไรหลังจากได้ QR code นะเปลี่ยนได้นะแต่ว่าจะต้องมันเหมือนจะถูกส่งเรื่องไปพิจารณาใหม่อะไรอย่างเงี้ยอย่างคนนี้ถามว่าลงทะเบียน Thailand Pass ได้รหัส6ตัวมาแล้วค่ะ หลังจากนั้นนึกได้ว่าลืมแนบใบทะเบียนสมรสเลยเข้าไปแนบเอกสารเพิ่มเติมอย่างนี้จะได้ไหมคะหรือต้องลงทะเบียนใหม่ เพราะว่าลงทะเบียนพร้อมกันกับสามีตอนนี้สามีได้ QR code มาแล้วแต่ของเรายังรอการพิจารณาอยู่ รบกวนทุกคนช่วยตอบหน่อยนะคะกังวลมาก จริงๆเขาไม่ได้ขอนะครับทะเบียนสมรส เราจะส่งแค่ในกรณีที่ชื่อในใบฉีดวัคซีนหรือในเอกสารของเรามันไม่ตรงกับพาสปอร์ตเราก็จะแนบใบทะเบียนสมรสเพื่อโชว์ว่าชื่อตามอะไรอะใบฉีดวัคซีนหรือตั๋วเครื่องบินหรืออะไรคือมันคือชื่อเก่านะตามทะเบียนสมรสนะแต่ตอนนี้พาสปอร์ตเป็นนามสกุลใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าชื่อทุกอย่างในเอกสารทุกอย่างของเรามันเป็นชื่อเดียวกับพาสปอร์ตอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องแนบหรอกครับเขาไม่ได้ขอ ก็นานๆจะชมสักทีหนึ่งข้อดีของ Thailand Pass อย่างหนึ่งคือไม่ได้ให้แนบตั๋วเครื่องบิน ฉะนั้นก็หมายความว่ามันจะมีความ flexible อยู่นิดนึง แต่ในทางปฏิบัติเราก็ต้องจองเพื่อที่จองตั๋วเครื่องบินก่อนเพื่อที่จะไปจองกับทางโรงแรมอยู่ดีแต่ก็จะยืดหยุ่นกว่าสมัย COE เฉพาะในเรื่องนี้นะครับ ทุกคลิปมีประโยชน์ค่ะคุณออฟชีวิตประจำวันพี่ตื่นเช้ามาปกติจะไปฟิตเนสอาทิตย์ละ5วัน พี่โหลดเพลงเก็บไว้ในมือถือจะกดฟังเวลาออกกำลังกายแต่ตอนนี้เวลาออกกำลังกายไม่ฟังเพลงเลยค่ะฟังคุณออฟ ได้ประโยชน์กับชีวิตของมนุษย์ไทยมากค่ะที่เราจะหารายละเอียดและหาข้อมูลจากที่อื่นไม่ได้เลยแม้กระทั่งสถานทูตต่างประเทศที่คอยช่วยเหลือประชาชนโทรไปนะมี2ข้อคือ1ตะคอกจะกินคุณ2ไม่รับโทรศัพท์ช่างน่าอนาถโอ้ก็ได้ยินบ่อยนะ ในเรื่องพวกนี้คือ มันคนละภาพพจน์กับตอนที่เขาตอบคำถามออกมาเพราะว่าออฟไม่เคยโทรไปนะ ออฟ คืองกค่าโทรศัพท์ไง ก็มีแต่ถามทางอีเมลหรือทาง Facebook Messenger แต่ก็ยอมรับนะครับบางสถานทูตนะโดยเฉพาะอเมริกา บางครั้งเขาจะห้วนมาก แล้วคือบางทีเขาก็จะโยนแบบว่าให้ไปถามทางอีเมล ถามอะไรไปก็จะให้ถามทางอีเมลในไม่ใช่ทุกเรื่องแต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับวีซ่าเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะโยนแล้วพอถามทางอีเมลไปปุ๊บ เขาก็จะตอบห้วนๆเดาเอาว่าน่าจะอยู่อเมริกาจริงๆมีสถานทูตไทยหลายแห่งแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะห้วน ก็เข้าใจครับว่างานเยอะหรือเปล่าแต่บางสถานทูตก็ไม่ห้วนนะแต่เราก็ไม่ค่อยได้ถามเขาเท่าไหร่กันหรอกอย่างชิคาโกหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นตัว L หรือตัว W เนี่ยก็จะห้วนประจำแต่ส่วนใหญ่ดีนะครับส่วนใหญ่ดีโดยเฉพาะของยุโรปหลายๆที่โอเค หมายถึงว่าที่ออฟถามทาง Facebook Messenger นะครับแต่ไม่เคยโทรไปหรอก อ้อลืมที่เขาบอกว่า <laughs> เวลาออกกำลังกายจะฟังคลิปของออฟแทนเนี่ยก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เสียดายนะเราไม่ได้ถนัดพูดอะไรให้มันยาวๆกว่านี้นะ ก็เลยส่วนใหญ่คลิปของออฟก็จะประมาณ10กว่านาทีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีการตัดต่อด้วยบางทีเราก็ไม่ได้เก่งเป็นนักพูดนะเนาะก็ต้องมีเนี่ยได้จีเขาเป็นคนตัดต่อส่วนที่อาออกก็เลยฟังลื่นหูนิดนึง แล้วอนาคตนะครับออฟก็อยากจะทำเนื้อหาอะไรซึ่งออฟไม่รู้หรอกตอนนี้มันมีอะไรบ้างนะแต่ว่าเนื้อหาอะไรที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆโดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับส่วนเพื่อนๆที่คือเราจะมีกี่ระดับไม่รู้แหละอย่างน้อย2ก็แน่นอนคือระดับคนที่เขายังไม่เคย ได้ไปต่างประเทศเลยแต่เขามีแฟนมีญาติหรืออะไรก็คือเราก็จะช่วยเขาเรื่องวีซ่า แล้วทีนี้คือพอเขาได้แต่งงานหรือว่าได้มีโอกาสไปอยู่หรือได้ไปบ่อยๆแล้วก็จะเลื่อนสถานะขึ้นมาใช่ไหมครับเราก็โอเคก็คืออยู่ต่างประเทศแล้วหรือได้ไปต่างประเทศบ่อยๆก็อยากจะทำเนื้อหาที่มีประโยชน์กับคนกลุ่มถัดมาอะไรอย่างเงี้ย ชาวต่างชาติถ้าขอวีซ่า90วันต้องซื้อประกัน90วันเลยหรือเปล่าคะหรือซื้อแค่30วันก็ได้ อันนี้เป็นคำตอบที่ไม่สามารถฟันธงได้นะครับถ้าเกิดว่าไปถามสถานทูตเขาก็จะบอกให้ซื้อ90ก็คือซื้อตามวันที่มาจริง แต่ทีนี้ที่เราเคยทำให้ก็คือบางคนเขามาแล้วมาเลย ยังไม่มีวันกลับเพราะว่าตั๋วเครื่องบินคือมาเป็นแบบซื้อตั๋วเที่ยวเดียว ที่เคยนะเราก็ไม่ได้ฟันธงหรอกว่ามันจะได้ก็คือแต่ว่าเคยทำก็คือเขาซื้อแค่30แต่อันนั้นคือตั๋วเที่ยวเดียวคือมาแล้วไม่รู้จะไม่ได้มีกำหนดว่าจะกลับวันไหน ก็คือถ้าเอาสบายใจนะครับก็ซื้อ90ไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าวัดดวงก็คือซื้อ30คือยังไงถ้า90มันนานอยู่แล้วอะใช่ไหมมันก็มีโอกาสนะแต่ถ้าเกิดใครที่มาแบบนี่ต้องย้ำอีกนะครับถ้าใครมาที่แบบฟรีวีซ่าหรือว่าวีซ่าท่องเที่ยวอ่ะอันนั้นนะไม่น่าจะได้อยู่แล้ว นะแต่ถ้าเกิดว่ามาแบบมานานเป็นวีซ่านอนโออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยโอเค30ก็น่าจะได้นะครับแต่ไม่ได้ฟันธงนะครับ แล้วแต่ความอยากลองของเรา ในกรณีถือหนังสือเดินทาง2เล่มไทยและอิตาลีเวลาซื้อตั๋วเครื่องบินต้องใช้ของไทยหรืออิตาลีครับคุณออฟ ที่ขายตั๋วเขาจะเอาของอิตาลี แล้วพาสไทยต้องทำอย่างไรบอกตรงๆป้าเบอร์ไปหมดแล้วกับการกลับไทยเนี่ย ถ้าที่ขายตั๋วเขาจะเอาแต่พาสอิตาลีนะครับก็มาซื้อออนไลน์เพราะว่าเวลาออฟซื้อตั๋วเครื่องบินทางออนไลน์เนี่ยไม่เคยถามหาพาสปอร์ตเลยคือเราก็แค่กรอกข้อมูลไปเฉยๆถ้าเฉพาะตั๋วเครื่องบินนะครับเราใช้พาสของอะไรซื้อก็ได้ แล้วแต่สะดวก เฉพาะตั๋วเครื่องบินเนี่ยเวลาเราไปโหลดกระเป๋าเนี่ย ก็ชื่อของเราเป็นอันไหนอ่ะเขาก็จะถามหาพาสอันนั้นถูกไหมก็ไม่เป็นไรก็ยื่นพาสอันนั้นไป สมมุติใช้พาสอิตาลีซื้อตั๋วเครื่องบิน แล้วเวลาไปโหลดกระเป๋าที่สนามบินเขาก็จะถามหาพาสอิตาลีแล้วก็ยื่นไปจบ คือสามารถเป็นพาสอะไรก็ได้ แต่ว่าเวลาที่ผ่านตม.อย่างเช่นผ่านตม.ที่อิตาลีก็ใช้พาสอิตาลีได้ แต่ถ้าผ่านเข้าไทยหรือออกไทยผ่านตม.ไทยก็เป็นพาสไทย แค่ว่า ถ้ามี2เล่มอยู่แล้ว เวลาขอ Thailand Pass หรือจองโรงแรมก็ใช้เป็นพาสปอร์ตไทยโอเคที่สุดนะครับ คือสามารถใช้ได้ทั้ง2เล่มก็คือเลือกตามใช้อะไรก็ตามสถานการณ์ แต่เน้นว่าเฉพาะตม.ประเทศไหนก็ใช้พาสของประเทศนั้น ก็สรุปอีกทีนะครับ ถ้าตอนซื้อตั๋วเขาถามหาพาสอิตาลีก็ใช้พาสของอิตาลีซื้อก็ได้ แต่เวลาลงทะเบียน Thailand Pass ก็ต้องใช้พาสปอร์ตไทย นะ แต่เรื่องตั๋วเครื่องบินไม่ต้องกังวลหรอก ขอ Thailand Pass เนี่ยเขาไม่ได้ถามหาตั๋วเครื่องบิน ฉะนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็คือเราแค่ไม่ต้องแนบเท่านั้นเอง ถ้าผลโควิดเป็นบวกหรือไม่มีอาการหรือมีอาการไม่มากจะกักตัวที่ไหนคะ สามารถกักตัวในชาพลัสที่จองไว้ได้ไหม ประกันจะจ่ายไหม ก็ถ้าใช้พาสต่างชาตินะครับ ก็อย่างเดียวแน่ๆเลย ไม่ hospital ก็ ที่โรงพยาบาลขึ้นอยู่กับอาการ ถ้าไม่มีอาการใดๆ ก็จะต้องเป็น hospital แน่ๆ ถ้าใช้พาสต่างชาติ แต่ถ้าใช้พาสไทยก็นโยบายก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ชักจะไม่ค่อยอยากจ่ายให้แล้ว หมายถึงว่าถ้าเกิดจะอยู่เอกชนนะ ฉะนั้นถ้าเป็นพาสปอร์ตไทยก็ถ้าไม่ใช่ว่า hospital แบบถูกๆ เขาอาจจะให้ไปกักที่บ้านก็ได้ แต่ว่าพอดีสามีกับลูกเป็นต่างชาติใช่ไหมก็ถ้าเราใช้พาสปอร์ตไทยอยู่คนเดียวก็อาจจะแยกกันก็ได้ อาจจะนะครับ ก็คือของคนไทยเนี่ยเขาจะเปลี่ยนอยู่เรื่อย ก็คือสิทธิการกักตัวฟรีนั้นเราก็เลือกไม่ได้ ต้องไปตามที่เขาจัด อ๋อไม่ใช่กักตัวฟรีรักษาฟรี อีกอันนึงถ้าเดินทางเป็นครอบครัวเรามีผลบวกคนเดียวแต่สมาชิกคนอื่นเป็นลบ คนอื่นจะโดนบังคับกักตัวไหมคะ close contact แล้วกักที่ไหน ก็เขาบอกว่า คนอื่นก็กักด้วยเหมือนกันนะครับ ถึงแม้จะคนอื่นจะเป็นลบ แต่เราเป็นบวกอยู่คนเดียวก็คือน่าจะกักอยู่ที่โรงแรมเดิม อันที่3มีประกันบริษัทไหนครอบคลุมทั้งครอบครัวแม้ผลสมาชิกของคนอื่นเป็นลบไหมคะ ไม่มีนะครับ เท่าที่ออฟรู้ เขาครอบคลุมแค่คนที่เป็นบวก ฉะนั้นคนที่เป็นลบถ้าโดนกักต่อก็อันนี้จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง อันนี้ป้าลงทะเบียน Thailand Pass แล้วได้รหัส6หลักมาค่ะ เขาก็แจ้งมาทางอีเมลว่าได้รับแล้ว แต่พอผ่านไป3วัน เอารหัสเช็คดูก็มีตัวหนังสือสีแดงว่าข้อมูลคุณยังไม่ได้ลงทะเบียน ก็เราลงไปแล้วนี่หลานออฟคิดว่าผิดพลาดตรงไหน ออฟก็เคยเจอ ก็มีอยู่2ทางคือ ทางแรกคือรอสักพักหนึ่งแล้วก็เช็คใหม่ ถ้ามันยังบอกว่าไม่มีอยู่อีกก็ลงใหม่ครับ ทำได้อยู่อย่างเดียวเอง มันเป็นที่ ตามข่าวเหมือนกับว่าเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาเซิร์ฟเวอร์เต็มอะไรของเขานี่แหละ มันเป็นปัญหาของเขาเองคือความผิดพลาดของระบบ ดังนั้นเลยแนะนำว่าใครที่ผ่านไปสัก 3 วันนะครับ แล้วยังไม่ได้ QR code อีกก็อาจจะลองพิจารณาลงทะเบียนไปอีกสักรอบหนึ่ง หรืออย่างเคสนี้ที่ข้อมูลหายก็ลองลงทะเบียนซ้ำไปนะครับ Thailand Pass ลงซ้ำได้หลายรอบ แล้วทีนี้แนะนำอีกนิดนึงก็คือพอเราลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราอาจจะนะครับแจ้งอีเมลของ Thailand Pass นะครับ tesgo@tp.consular.go.th คือเข้าไปเว็บ Thailand Pass มันจะมีเด้งขึ้นมา มันจะมีชื่ออีเมลนี้อยู่ ติดตามคุณออฟมาตั้งแต่โควิดแรก ๆ เลย ตั้งแต่ยอดไลค์ไม่ถึง100ตอนนี้ดังใหญ่แล้ว <laughs> มีคนติดตามและคอมเมนต์เยอะขึ้นมาก คนคงจะละอากับล้าบานชุดนี้มากแล้วล้าบานนี้ไม่ได้พูดซะนานเลย แต่จริงๆ ตอนเริ่มทำออฟก็ไม่ได้คาดหวังนะครับ ว่าเราจะมาถึงวันนี้ได้ที่มีคนดูเยอะขึ้น แต่ว่าก็เตรียมใจไว้บางส่วนนะครับ คือเราไม่ได้ตั้งใจว่าอยากให้มีคนดูเยอะหรืออะไร แต่ว่าอันนี้คือเป็นเรื่องเฉพาะหน้าที่เพื่อนๆเดือดร้อนเราก็ทำกันไปนะครับ พอเปิดปกติแล้วหรืออะไรเราก็ ไม่มีปัญหาอะไรก็คือทำตามปกติเหมือนก่อนโควิด อันนี้ก็ชื่นชมก่อนนะครับ แต่ว่าเอาคำถามเลยก็คือ อย่างคนเยอรมันเข้าไทยด้วยฟรีวีซ่า 30 วันแล้วไปขออยู่ต่อได้ไหมคะ แล้วจะอยู่ต่อได้อีกสักกี่เดือน อยู่ต่อได้ครับ ได้อีก 1 ครั้งต่อได้อีก 30 วัน คือ 30 วันแรกแล้วก็ไปขออยู่ต่อที่ตม.ใกล้บ้านได้อีก 30 วันรวมแล้วไม่เกิน 60 วัน กรณีเด็กอายุ 4 ขวบ ถือ 2 สัญชาติ มีใบเกิดไทยแต่ไม่มีพาสไทย ถือพาสเบลเยียม ต้องซื้อประกันเพิ่มใช่ไหมคะ ใช่ครับ เขาก็คืออิงตามพาสปอร์ต ว่าเป็นพาสปอร์ตอะไร ถ้าถือพาสปอร์ตต่างชาติก็ต้องซื้อประกันทุกคน ทีนี้เรื่องของประกันลองดูที่หน้าแรกของ Thailand Pass นะครับ เลื่อนลงมานิดนึงจะเจอที่เขาขายประกันอ่ะ พอกดเข้าไปมันจะมีเจ้าใหม่ที่ราคาค่อนข้างถูกนะ แต่ว่ารับประกันเฉพาะโควิดอย่างเดียวนะครับ แต่ถือว่าราคาถูกกว่าเจ้าเดิมเยอะเลย ถ้าไม่ได้ซีเรียสว่าจะเอาประกันคุ้มครองอื่นด้วยก็เอาเจ้านี้ก็ได้ แต่คุ้มครองเฉพาะโควิด ซื้อได้ถึงอายุ 85 ถ้าเรามีพาสปอร์ต 2 อัน ตอนจองตั๋วเครื่องบินใช้ของ US แล้วก็จะใช้พาสปอร์ตไทยเพื่อขอ Thailand Pass แบบนี้จะได้ไหมคะ ได้ครับ แล้วก็สมควรทำแบบนั้นด้วยเลยนะครับ คือใช้ตั๋วเครื่องบินเนี่ยใช้พาสปอร์ตอะไรก็ได้ แล้วแต่สะดวก แต่ว่า Thailand Pass ก็ใช้พาสปอร์ตไทยก็โอเค เพราะคนต้องใช้อยู่แล้ว ถ้าเรามีเพราะว่าถ้าใช้พาสปอร์ตไทยก็จะไม่ต้องซื้อประกันไงครับ แล้วก็จะอยู่ไทยได้นานเหมือนคนไทยตามปกติ กว่าจะได้ Thailand Pass ใช้เวลา 3-4 วันเลยทีเดียว เดี๋ยวก็โดน reject ตลอดส่วนมากจะผิดที่การจองโรงแรมมากกว่าตอนนี้ผ่านแล้ว ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็แค่อ่านอันนี้เพราะว่าถ้าใครโดนอีเมลปฏิเสธ ว่าให้ไปลงทะเบียนใหม่เพราะไอ้นั่นไอ้นี่ผิดนะ ก็ไม่ต้องท้อนะครับ ก็คือเราก็ คือบางทีเขาก็จะให้แก้ได้เลย หมายถึงว่า เขาก็จะบอกนะถ้าเกิดมันแก้ได้อะก็เขาก็จะบอกว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลได้ที่เว็บไซต์นี้หรืออะไรก็ว่ากันไป แต่บางคนก็จะโดนให้ลงทะเบียนใหม่ซึ่งตอนนี้ หลายๆเคสก็สามารถแก้ไขในระบบได้แล้วนะครับมันก็จะเร็วขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดเขาให้เราแก้อะไรนะครับสมมุติว่าถ้าเอกสารของเรามันถูกอยู่แล้วอะอย่างเช่น ประกันเราก็ถูกต้องอยู่แล้วอะประกันที่ชาวต่างชาติต้องซื้อแต่คนไทยไม่ต้องซื้อเนี่ยนะครับ เรามันก็มีระบุ 50,000 US ดอลลาร์อยู่แล้วแต่เขายังจะ reject บอกว่าประกันไม่ระบุ 50,000 US ดอลลาร์อยู่อีกเนี่ยเราก็คือขีดเส้นไปเลยขีดเส้นตรง 50,000 US ดอลลาร์หรือบางทีเอาก็พิมพ์ไปเลยอันนี้คือประกันคือพิมพ์ในพื้นที่ว่างๆตรงหน้าของประกันเนี่ยนะในรูปประกันเนี่ยนะว่ามันครอบคลุม 50,000 อยู่แล้วนะดูที่ขีดเส้นอะไรอย่างเงี้ย พิมพ์เป็นภาษาไทยไปหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีตัวหนังสือมันเล็กเขาสายตาสั้นมองไม่เห็นหรือว่าใบจองโรงแรมอย่างเงี้ยว่ามองไม่เห็นคืนที่5กรุณาส่งใบจองโรงแรมคืนที่5เอ้ามันก็อยู่ในนั้นอ่ะเราก็ขีดเส้นแล้วก็อาจจะพิมพ์ภาษาไทยตรงช่องว่างไว้ก็ได้นี่ไงคืนที่5เนี่ยดูตรงที่ขีดเส้นสิ หรือบางทีก็ ใบฉีดวัคซีนนามสกุลไม่เหมือนกับในพาสปอร์ตซึ่งก็แนะนำว่าเคสนี้เอาใบเปลี่ยนชื่อหรือทะเบียนสมรสเนี่ย เอารูปมาต่อกันกับใบฉีดวัคซีนไปเลยให้มันเป็นรูปเดียวกันเขาจะได้เห็นแล้วก็บางทีก็ถ้ากลัวว่าอันนี้คือแค่ว่าหมายถึงถ้าเรากังวลว่าเขาจะมองไม่เห็นแล้วก็จะ reject มาก่อนนะครับก็คือพิมพ์ภาษาไทยเหมือนกันนี่ก็คือเปลี่ยนใบฉีดวัคซีนนามสกุลไม่ตรงเพราะว่าทะเบียนสมรสนี่คือใบทะเบียนสมรสอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ขีดเส้นตรงชื่อนามสกุลที่ในใบทะเบียนสมรสด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือหมายถึงว่าบางทีเราก็ส่งแต่รูปเปล่าๆไปซึ่งไม่ได้เน้นข้อความใดๆใช่ไหมครับบางทีเขาอาจจะสายตาสั้นมองไม่เห็นฉะนั้นถ้ากลัวว่าจะเสียเวลาก็คือตั้งแต่แรกเลยก็คือขีดเส้นแล้วก็พิมพ์ข้อความอย่างที่อ๊อฟบอกไปเลย แฟนกินเงินบำนาญอยากมาเมืองไทย90วันต้องไปขอหน่วยงานไหนคะอยู่เดนมาร์ก เดนมาร์กตอนนี้คือขอที่เว็บไซต์ thaivisa.go.th นะครับมีคลิปอยู่ใน channel ของเรา ก็คือขอทางออนไลน์ กินเงินบำนาญไม่รู้มีทะเบียนสมรสแล้วหรือยังนะถ้ามีก็จะง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าขอเป็นวีซ่าเกษียณนะต้องซื้อประกันแพงๆก็เลยไม่แนะนำถ้ามีทะเบียนสมรสก็ไม่ต้องซื้อประกันแพงๆคือมันคนละอย่างกับประกันโควิดนะ ที่ว่าเป็นประกันแบบ long stay ต้องแบบยิ่งอายุเยอะยิ่งแพงอะไรอย่างเงี้ย ถ้างั้นมีทะเบียนสมรสง่ายกว่าขอเป็นวีซ่า non o family non o คู่สมรสของชาวไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอผ่าน thaivisa.go.th แล้วก็ อัปโหลดเอกสารเป็นรูปภาพส่งไปจ่ายค่าวีซ่าปุ๊บแล้วก็ เขาจะส่งใบวีซ่ามาทางอีเมล ยุคนี้เขาไม่ติดสติกเกอร์แล้วนะครับเขาจะส่งอีเมลมาแทนเป็นใบวีซ่า ก็คือขอวีซ่าไทยเนี่ยผ่านเว็บไซต์ คุณออฟถ้าเราลงทะเบียน Thailand Pass 14 วันก่อนเดินทางได้ไหมคะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งเคยเป็นโควิดช่วงปีใหม่กักตัวที่บ้านไม่ได้ติดต่อหมอไม่มีใบรับรองแพทย์จะมีปัญหาไหม ก็คำถามแรก Thailand Pass ขอก่อนล่วงหน้าได้ถึง 60 วันนะครับแต่ว่าก็แนะนำ14 วันก็กำลังดีเพราะว่าถ้าขอนานเกินไปเดี๋ยวนโยบายเขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้ <laughs> อาจจะเปลี่ยนดีขึ้นหรืออาจจะเปลี่ยนแย่ลงก็แล้วแต่ดวงชะตา ส่วนเคยเป็นโควิดแล้วกักตัวที่บ้านไม่มีใบรับรองแพทย์ก็ไม่เกี่ยวนะเกี่ยวแค่ว่าไอตอนที่ก่อนขึ้นเครื่องบินอ่ะไม่เกิน72ชั่วโมงเนี่ยที่ต้องไปตรวจ RT-PCR เนี่ยว่าผลมันเป็นลบหรือเปล่าถ้าเป็นลบถึงจะขึ้นเครื่องบินได้ Non-O Visa ขอได้ที่ไหนคะก็เหมือนกับที่ บอกไปเมื่อกี้นี้เลยนะครับ thaievisa.go.th ตอนนี้ส่วนใหญ่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแล้วนะครับของสถานทูตไทยในโลกนี้ก็จะให้ไปขอผ่าน thaievisa.go.th ทั้งหมดเลย ไม่ได้ต้องแบบไปที่สถานทูตไม่ได้ต้องนัดหมายไม่ได้ต้องไปส่งเอกสารที่สถานทูตแล้ว ก็ขอทางออนไลน์แล้วก็จ่ายเงินแล้วก็เขาจะส่งวีซ่ามาให้เราทางอีเมลส่วนใหญ่จะประมาณ 7-10 วันทำการหลังจากที่ได้ส่งเอกสารและจ่ายเงินไปแล้วทางออนไลน์ ขอสอบถามนะคะถ้าตรวจโควิดเป็นลบ หมายถึงตอนมาลงเครื่องที่ไทยแล้ววันที่2สามารถบินออกจากกรุงเทพแล้ววันที่ 3-4 พักที่บ้านวันที่5ไปพักโรงแรมที่เข้าร่วมชาย Extra Plus อย่างนี้เข้าใจถูกไหมคะใช่ครับถูกต้องเลยแล้วก็แน่นอนว่าเราก็ได้จองทุกอย่างมาตั้งแต่ตอน เราขอ Thailand Pass แล้ว ก็ไปตามที่เราจอง ก็คือโรงแรมคืนที่1กับคืนที่5เป็นคนละที่กันได้เป็นคนละจังหวัดกันได้คือมันฟิกซ์แค่ว่าโรงแรมคืนที่1เนี่ยก็คือจะต้องเป็นสถานที่เดียวกับที่เราลงเครื่องบินฉะนั้นเราลงเครื่องบินจังหวัดไหนก็สามารถพักโรงแรมคืนที่1ที่จังหวัดนั้นได้ แต่ประเด็นคือถ้าเราจะอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่กรุงเทพกับภูเก็ตเขาบอกว่าจะต้องเป็นเที่ยวบินตรง ตรงก็คือหมายถึงต่อเครื่องในต่างประเทศ แล้วก็บินเข้าจังหวัดนั้นเลยโดยที่ไม่ต่อเครื่องในไทยเลย ตอนนี้มีข้อยกเว้นแค่ถ้าเราจะลงภูเก็ตแล้วเราจะต่อเครื่องที่สุวรรณภูมิ ก็จะต่อได้เฉพาะบางกอกแอร์เวย์สายการบินเดียวเท่านั้นแล้วเราจะต้องจองเป็น single booking ก็คือตอนเราซื้อตั๋วเครื่องบินก็คือต้นทางประเทศของเราปลายทางก็คือที่ ภูเก็ตแล้วก็ตอนต่อเครื่องก็ต้องต่อเป็นบางกอกแอร์เวย์อย่างเดียวถ้ากรณีนี้ถึงจะต่อเครื่องที่กรุงเทพได้นอกเหนือจากนี้ต่อเครื่องที่กรุงเทพไม่ได้ เพราะว่าถ้าต่อกรุงเทพก็จะต้องกักตัวกรุงเทพนะครับ ผมอยู่อังกฤษจะกลับไทยได้ book โรงแรมไว้5คืนแต่พอดูอีกที PCR test มันมีแค่คืนเดียวยังขอ Thailand Pass ได้อยู่ไหมครับ ถ้าอยู่โรงแรมเดียวแต่5คืนก็จะต้องระบุเป็น PCR test 2รอบ ถ้าอย่างนั้นคงต้องติดต่อโรงแรมว่าถ้าจะให้เพิ่ม PCR test ไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยจะต้องจ่ายเพิ่มเท่าไหร่นะครับ ก็คือสามารถให้โรงแรมแก้ได้โดยที่จ่ายค่าไอตรวจ PCR รอบ 2 ไปในคืนที่ 5 แล้วก็ค่อยเอามาขอ Thailand Pass ขอสอบถามค่ะ เราซื้อประกันให้แฟน 30 วัน แต่ แฟนเราอยู่ที่ไทย 60 วัน จะขอ Thailand Pass ได้หรือเปล่าคะเราจะมีปัญหาไหม แฟนอยู่ไทย 60 วันนี่คือด้วยวีซ่าอะไรครับ ถ้าเป็นฟรีวีซ่าเนี่ย หรือวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยตม.เขาอาจจะขอดูตั๋วขากลับใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นว่าซื้อตั๋วมา 30 วัน เสร็จแล้วเราก็ซื้อประกัน 30 วัน เสร็จแล้วพอเข้าไทยมาปุ๊บ เราก็เลื่อนตั๋ว ทีหลังให้เป็น 60 วัน ก็แต่ทีนี้ฟรีวีซ่าก็จะต้องไปต่อที่ตม.เพื่อให้อยู่ได้อีก 30 วันรวมของเดิมเป็น 60 วันใช่ไหมครับฉะนั้นก็โอเคก็คือสรุปว่าซื้อแบบ 30 วันหมายถึงตั๋วเครื่องบินนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยไปเลื่อนตั๋วเอาทีหลัง แล้วเราก็ซื้อประกันมา 30 วันได้ เพราะว่าประกันเนี่ยจะต้องซื้อให้ครอบคลุมตามจำนวนวันในตั๋วเครื่องบิน อันนี้มีคนมา confirm คลิปนี้ออฟเคยพูดไปเป็นคลิปแยกนะครับ ว่าถ้าพาสปอร์ตไทยหมดอายุ ก็คือขอหนังสือเดินทางฉุกเฉินได้จากสถานทูตไทยในประเทศที่เราอยู่ อันนี้เขาบอกว่าหนังสือเดินทางฉุกเฉินมีอายุ 1 ปี ถ้าเป็นที่อิตาลีออกไปเล่มสีเขียว ถ้าฉุกเฉินจริงๆ ยังมีเอกสารเดินทางฉุกเฉินออกมาเป็นกระดาษมีอายุ 1 เดือน ถ้าพอมีเวลาเขาคงจะออกเล่มสีเขียวอายุ 1 ปีใช้แทนพาสปอร์ตไทยชั่วคราว แต่ถ้าเกิดรีบมากเขาอาจจะออกเป็นแค่กระดาษ วันเดียวเสร็จ ถ้าเกิดส่งไปรษณีย์อาจจะต้องใช้เวลา 2-3 วัน ฉะนั้นหมายความว่าถ้าใครพอมีเวลา ก็คือขอหนังสือเดินทางฉุกเฉินมาใช้แทนพาสปอร์ตไทยได้ ถ้าพอมีเวลาติดต่อสอบถามสถานทูตกันก่อนว่าจะขอหนังสือเดินทางฉุกเฉินต้องทำยังไงใช้เวลานานมากแค่ไหน เพราะว่าถ้าเรามีพาสปอร์ตไทยหรือว่าหนังสือเดินทางฉุกเฉินที่ใช้แทนพาสปอร์ตไทยเนี่ยเราก็จะเข้าไทยได้แบบคนไทยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องซื้อประกันครับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็สอบถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาตอบในครั้งถัดไป ขอบคุณมากนะครับ